รื่องนี้ แต่อันนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลย อันนี้ก็ต้องติดตามตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกัน เพราะว่าตอนจบฟินแน่นอนนะคะ กับสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกค่ะ ใครที่เป็นคออนิเมะนะคะ ต้องติดตามเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเนี่ยนะคะ ที่มีการแบบสอดแทรกนะคะ เอาเรื่องของแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบว่าการใช้แบบพลังพิเศษนะคะ แล้วก็สูตรอาหารต่างๆ นี่คือการ์ตูนนะคุณผู้ชมแต่วาดมาซะจนแบบหูยท้องร้องอ่ะอยากกินตามเลยนะคะ เดี๋ยวดูสนุกแน่นอนแล้วที่เห็นเมื่อกี้นี้โผล่มานิดนึงที่บอกสนุกเนี่ยเพราะว่ามีน้าเน็กเป็นพิธีกรด้วยคุณผู้ชม สนุกสนานอรรถรสเต็มร้อยแน่นอนนะคะ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงห้ามพลาดนะจ๊ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมการ์ตูนดังเรื่องอุลตร้าแมน New Generation Star และ Mask Rider Geats ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 7 ถึง 8 โมงทางช่อง 7 HD กด 35 ของเราเนี่ยนะคะ
อื
ไปดูกันนะ
ม
น่าจะเป็นการ์ตูนที่ดูไป enjoy แล้วก็หิวด้วย
ถูกต้อง
คุณต้องให้ลูกดู
ดูไปหิวไปอ่ะ
คือ
ก็นี่ไงเช้าๆดีน่ากับดาต้าจะได้กินแบบอาหารมี appetizer ไงพี่
อ่าแต่เดี๋ยว
ค่ะ
ตุ้ม
น้าเน็กเขามีเชฟ
ค่ะ
คุณทำกับข้าวเป็นเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
อ้าวก็ให้สามีทำก็แล้วกัน
ค่ะ
อ่ะ
เราเน้นเป็นแม่บ้านถุงแกงแล้วกันค่ะ
เออ
ใช่ซื้อไปตลาด
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องบัว
นะครับหมอบูชาครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ